สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับจากการเล่นเกมนะครับ100 บาททุกคนนะก็ในส่วนนี้ก็คือว่าผมได้ทำการถอนเงินไป ประมาณหลายวันแล้วทุกคนนะครับก็แอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้จริงทุกคนแล้วก็เป็นการหาเงินจากการเล่นเกมแล้วก็โดยที่เรานั้นไม่บังคับการเชิญเพื่อนแล้วก็ไม่มีการลงทุนด้วยนะครับซึ่งเงินตรงนี้นะครับผมนั่นคือแต่ก่อนคือสามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ครั้งละ130 บาทแต่ตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนแล้วทุกคนนะก็เหลือเพียงแค่100 บาทในส่วนของสูงสุดนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแอปอะไรแล้วก็มีวิธีการสร้างรายได้ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ทุกคนนะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์หาเงินผ่านแอปหาเงินฟรีถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะก็แอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมทุกคนนะมีชื่อว่า Puzzle นะครับPuzzle นี่ทุกคนนะเกม Go ทุกคนนะเป็นเกมนี้เลยนะเป็นแอปพลิเคชันอันนี้เลยนะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10K หรือประมาณ 10,000 ดาวน์โหลดด้วยกันนะครับแล้วก็อายุ 18 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เล่นแอปนี้ได้นะครับมีรีวิว 143 รีวิวได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.8 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของรีวิวนะที่ผมได้ไม่ใช่อันนี้เป็นในส่วนของหลักฐานการรับเงินที่ผมได้รับมาเมื่อกี้เองทุกคนนะเมื่อ 20 นาทีที่ผ่านมาเองทุกคนนะก็ได้รับเงินจริงนะเงินเข้าไวมากเงินเข้าไม่ใช่ไวหรอกก็คือเงินเข้าในส่วนนี้คือเมื่อ 20 นาทีที่ผ่านมาทุกคนนะก็เงินเข้า ใช้เวลากี่วันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะผมถอนเงินของแอปพลิเคชันนี้นะครับเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ ผมถอนเงิน ของ100 บาทวันที่ 22 นะ 22 เดือนมกราคมนะครับผมตอนนี้ก็ วันที่ 5 ทุกคนนะก็ใช้เวลาประมาณ5บวกครับประมาณ 12 ประมาณ 14 วันด้วยกันนะครับหรือประมาณ 2 สัปดาห์ทุกคนเพราะว่าเขาบอกชัดเจนว่าใช้เวลา 3-15 วันในการรับเงินนะครับผมนะครั้งแรกผมถอนไป 130 บาทนะครั้งนี้ถอนไป 100 บาทเพราะว่าสูงสุดในการถอนเงินครั้งนี้จะอยู่ที่ 100 บาทนะแล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะสูงสุดก็ 100 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 50,000 คะแนนด้วยกันนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 28,000 คะแนนก็สามารถถอนได้อยู่ที่ 45 บาทด้วยกันถ้าผมจะถอนนะ ก็ ในการหาเงินก็คือเราต้องไปหาเหรียญทุกคนนะส่วนช่องทางการถอนเงินมีทั้ง PayPal นะครับ Gcash Payeer Dana True Money AIRTM Bank Bank นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยเนาะการหาเงินก็มาที่ช่องทางการเล่นเกมนะวิธีแรกเลยก็คือการเช็คอินหรือการรับเหรียญฟรี 30 เหรียญจากการที่เราเช็คอินด้วยการดูวิดีโอนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็ได้รับอยู่ที่ 30 เหรียญจากการที่เราเช็คอินเมื่อกี้ทุกคนนะ ต่อมาก็คือการเล่นเกมนะ เป็นเกมที่เรา ต้องจับคู่รูปภาพนะครับ การเล่นเกมแต่ละเกมนั้นต้องใช้ประจุไฟฟ้า 2 อันด้วยกันนะครับ ผมมาเริ่มเกมนี้กันเลยนะครับ ก็เอารูปภาพที่เหมือนกันนะ ก็คือ 2 รูปนี้นะ ไม่มีตัวจับเวลาทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลที่ 4 นะครับผม ก็คือต้องเอา 3 อันด้วยกันนะ ผมลืมไปนะครับผมนะ เมื่อกี้ผมคิดว่าแค่อันเดียวนะครับ โอเค ได้ไปแล้วทุกคน ต่อมาก็คือเราก็หาต่อนะ ก็คือรู้สึกว่าตอนนี้นะครับ ตาเริ่มจะลายทุกคนนะ เพราะว่าตาลาย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีลักษณะที่คล้ายกันเองนะครับ ในส่วนของ รูปภาพแล้วก็ตัวอักษรของเขานั่นเองนะครับผม โอเค เจอแล้วนะครับ อันนี้โอ้โห ยากหน่อยนะ บอกเลยนะครับว่ายากหน่อยนะครับ ในส่วนของเกมนี้นะครับ ผมเลือกเป็นอันนี้ดีกว่า แล้วก็ มีไหมที่มันเป็นหวยไม่มีนะ ต้องหาต่อไปนะครับ เจอแล้วทุกคน นี่ทุกคนนะ ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ต่อไปนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ต่อนะครับ มีไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วทุกคนนะ ก็ เดี๋ยวหาอันนี้ต่อนี่ทุกคนนะ ห้ามพลาดทุกคนนะ คือเราต้องสังเกตดีๆนะ ต้องตั้งใจ ต้องมีสมาธิ นะครับ ไม่งั้นก็อาจจะพลาดไปนะครับ นี่ทุกคนนะเริ่มได้แล้วทุกคนนะ เริ่มมาแล้วทุกคน ตอนนี้เราเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคนะ ก็ผ่านในส่วนของเลเวลนี้ไปนี่ทุกคนนะ พอเราผ่านไปนะครับ เราก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือเป็นในส่วนของรายได้ที่เราได้รับมาก็คืออยู่ที่ 50 เหรียญแล้วก็ 1 เพชรนะครับ แล้วก็ผมแนะนำเลยให้เรากดคำว่าดูวิดีโอคูณ2นะครับ เราจะได้จาก 50 เหรียญเป็น 100 เหรียญนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับก็ได้มาอยู่ที่ 100 เหรียญด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะเล่นเกมต่อก็คือกด continue ได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือผมกลับไปที่หน้าโฮมก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะพาทุกคนไปดูวิธีการหาเหรียญวิธีอื่นกันต่อนะ อย่างเช่น tree chopping หรือการตัดต้นไม้นะครับ ก็คือกด play นะ จากนั้นก็คือถ้าเราอยาก speed ให้มันเร็วเลยก็คือแค่เรากดดูวิดีโอ ถ้าเราไม่อยาก speed ให้มันเร็วก็คือไม่อยากดูวิดีโอเราก็กดจิ้มจิ้มไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนะประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหม ก็ทำประมาณนี้เลยนะครับ ผมเผยแคปหน้าจอไปทุกคนนะ ตอนนี้ 26-29% แล้วทุกคนนะ ก็คือว่าต้องทำให้มันเต็มหลอดอยู่ด้วยกัน 100% นะครับ เราถึงจะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามานะครับ ตอนนี้เข้าผ่านไปแล้ว 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตอนนี้ทุกคนนะคือใกล้แล้วทุกคนนะ 80% แล้วนะครับ 90% แล้วทุกคนนะ ปาร์ต100ไหม 100% ทุกคนนะ เมื่อถึง 100% แล้ว เราก็จะมีสิทธิ์รับในส่วนของหีบสมบัติ ซึ่งเราต้องทำการเปิดนะ แต่ว่าตรงนี้นะเขาเขียนไว้ว่าให้เราดูวิดีโอก่อนนะ เราถึงจะสามารถเปิดได้ ฉะนั้นเราก็คือกดคำว่า Open แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ เมื่อดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับหีบสมบัติก็จะถูกเปิดออกมานะครับซึ่งผมก็ได้รับมาอยู่ที่ 40 เหรียญจากการที่เราเปิดหีบสมบัติเมื่อกี้นะแล้วก็ตรงที่สมบัติมันขึ้นเลข1นะครับลองเรากดเข้าไปนะครับผมนะก็ เขาเขียนประวัติในส่วนการเปิดรับหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมนะต่อมาเราจะหารายได้หรือหาเหรียญนะครับจากการที่เราไปเปิดหีบสมบัติจากตรงนี้ทุกคนนะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราจะเปิดนะเราคือต้องกดดูวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมเปิดหีบสมบัติครั้งนี้ได้เป็นในส่วนของเหรียญนะครับก็ได้มาอยู่ที่8เหรียญด้วยกันนะครับกดโอเคไปได้เลยเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือการหาเหรียญนะครับจากการที่เราไปหมุน spin ตรงนี้ทุกคนนะหมุน spin ก็คือแต่ละครั้งที่เราจะหมุน spin นั้นเราก็ต้องดูวิดีโอนะครับแล้วก็ภายในหมุน spin ก็จะมีในส่วนของรางวัลเป็นเหรียญแล้วก็เป็นเพชรแล้วก็ประจุไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาลองกดดูกันนะครับก็กดตรงนี้แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะหมุน spin ได้อะไรกันนะครับปรากฏว่าได้เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับอยู่ด้วยกัน8เหรียญนะครับผมนะต่อมาก็คือเป็นการหาเหรียญจากไปที่ shop นะไปที่ shop นะคือจากการที่เราดูวิดีโอนะจะมีทั้งเหรียญมีทั้งประจุไฟฟ้ามีทั้งเพชรนะครับซึ่งมีกฎแค่เรื่องเดียวคือทุกครั้งที่เราจะรับเหรียญนั้นเราต้องกดดูวิดีโอนะครับผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรา จะกดอันไหนก็คือเลือกได้เลยตรงนี้นะครับผมนะอันนี้ผมขอไม่ทำนะครับ ต่อมาคือสุดท้ายคือ invite friend นะครับหรือการแนะนำแอปพลิเคชัน นะครับผมนะก็ให้เรานะครับให้เรานั้นทำการ copy ลิงก์นี้แล้วก็ไปแชร์นะครับในส่วนของช่องทางการหาเงินออนไลน์นะครับเมื่อมีคนสนใจเขาจะสมัครสมาชิกหรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเขาก็จะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราแล้วก็เมื่อเขาดาวน์โหลดมาแล้วให้เขาทำการใส่รหัสเชิญของเราที่ช่องนี้นะครับผมนะก็ของผมนะก็คือจะเป็น Y6 Y1 H6 นะครับ เอาใหม่ทุกคนนะ Y6 Y1 H6 MB ด้วยกันนะครับของเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ของคนอื่นได้หมดเลยทุกคนตรงนี้นะครับผมนะก็นะครับแล้วแต่เรานะครับจะใส่ของใครตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนะประมาณนี้เลยทุกคนนะในส่วนของการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Puzzle Game Go นั่นเองนะครับใครสนใจหาเงินออนไลน์ผ่านแอปนี้สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับอยู่ใต้คลิปอยู่นี้หรือจะไปค้นหาเองที่ Google Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับก็แอปนี้จ่ายเงินจริงนะครับผมนะ วิดีโอนี้ทุกคนนะครับผมนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับยังไงก็ตามฝากกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ